หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่173รนหาที่ตาย จู่ๆกู้เยี่ยก็นึกถึงใครบางคนจึงไม่ปากแล้วพูดว่าองค์ชายปีศาจผู้นั้นช่างไร้โชคจริงๆตอนนี้บ้านกว้างขวางสะดวกสบายแต่เขากลับจากไปแล้ว กงหลีซังคงจะเป็นองค์ชายที่น่าเวทนาที่สุดในโลกตลอด10 กว่าวันที่อยู่บ้านสกุลกู้เขาต้องนอนบนที่นอนซึ่งปูอยู่บนพื้นแทบทุกวัน และต้องนอนเบียดอยู่ในห้องเดียวกันกับลูกน้องของเขาจนถูกเสียงกรนของเหล่าลูกน้องชายฉกรรจ์รบกวนจนหลับไม่สบายทั้งคืนหลิงเจวียเฉินยิ้มเล็กน้อยหลังจากที่กงหลีซังจากไปเขาก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นขึ้นมากท้องฟ้าก็ดูสดใสขึ้นทันตาเขายอมรับว่าหน้าตาของกงหลีซังมิได้เป็นรองเขาสักเท่าไหร่ แต่โชคดีที่เย่เอ๋อของเขาไม่ชอบประเภทหน้าตาหล่อร้ายเช่นนั้นไม่เช่นนั้นเขาคงไล่อีกฝ่ายไปตั้งนานแล้วอย่าเห็นว่าเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่การเอาชนะองค์ชายน้อยแคว้นหลี่แค่คนเดียวหาได้เป็นปัญหาสำหรับเขาไม่ พี่เฉินแคว้นหลี่ห่างจากพวกเราแค่ภูเขาชังหมั่งลูกเดียวใช่ไหมแล้วฝั่งพวกเขาทำสงครามกันจะกระทบถึงหมู่บ้านชิงซานไหม กู้เยี่ยกังวลเล็กน้อยการที่กงหลีซังมาเจอหมู่บ้านชิงซานได้แสดงว่าคนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกันถ้าสงครามขยายวงกว้างจนเกิดผลกระทบกับหมู่บ้านนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย ภูเขาชังหมั่งตั้งอยู่ในชายแดนของแคว้นเหยียนแคว้นตงหลิงและแคว้นหลี่ถ้าหากภูเขาชังหมั่งถูกถล่มจนราบคาบระยะห่างของหมู่บ้านชิงซานและแคว้นหลี่ ก็จะใกล้เคียงกับระยะห่างจากเมืองไร้ชื่อเพียงแต่ว่าระหว่างทั้งสองสถานที่ถูกกั้นไว้ด้วยภูเขาลึกแสนอันตรายน้อยคนนักที่จะสามารถเดินทางผ่านภูเขาได้ ไม่เป็นไรหรอก องค์ชายผู้นั้นมีวรยุทธ์ล้ำเลิศ อีกทั้งยังมียอดฝีมือหลายคนคอยปกป้อง จึงสามารถฝ่าอันตรายต่างๆมาถึงที่แห่งนี้ได้สงครามระหว่างสองแคว้น ส่วนมากมีแต่ทหารธรรมดาที่เข้าห้ำหั่นกันพวกเขาไม่รนหาที่ตายเข้าภูเขาลึกง่ายๆหรอกคำพูดของหลิงเจเวียเฉินทำให้กู้เยี่ยสบายใจขึ้น สงครามเป็นการละเล่นของผู้มีอำนาจผู้บริสุทธิ์ที่สุดก็คือชาวบ้านธรรมดาถ้าหากเลือกได้ใครเล่าจะยินยอมใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความโกลาหลของสงครามโดยไม่รู้ชะตากรรมการกลับไปครั้งนี้ขององค์ชายน้อยคงไม่ได้ไปนำทัพออกศึกหรอกนะท่าทางเอ้อระเหลอยชายของเขาดูไม่เหมือนคนที่สามารถทำการใหญ่ได้เลยกู้เยี่ยพูดวิจารณ์หลิงเจวียเฉินไม่อยากพูดถึงชายอื่นกับเยี่ยเอ๋อของเขามากนัก จึงพูดเพียงสั้นๆว่าปกติเจ้านั้นทำศึกไม่ไหวจริงๆแต่อาศัยจังหวะที่ แม่ทัพใหญ่แคว้นเหยียนไม่อยู่คิดจะสร้างผลงานทางการทหารย่อมมีหนทางเป็นไปได้ทว่าพี่ใหญ่ที่คอยปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลาคงไม่มอบโอกาสนี้ให้เขา กู้เย่กำลังจะพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นก็มีเสียงตำหนิดังขึ้นมาจากลานบ้านหยุดนะใครอนุญาตให้เจ้าเข้าใกล้ห้องปรุงยา มันเป็นเสียงของกู้ลี่เอ๋อกู้เย่ขมวดคิ้วเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นคนในตระกูลกู้หรือคนที่มาช่วยงานทุกคนต่างรู้ว่าห้องปรุงยาเป็นเขตหวงห้าม นอกเสียจากคนที่ได้รับอนุญาตเพียงไม่กี่คนนอกจากนั้นแล้วนางจะไม่ยอมให้เข้าใกล้เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย นางรีบเดินออกจากห้องเพื่อไปที่ลานบ้านกลับมองเห็นหลิวซื่อถือตะกร้าใบหนึ่งยืนอยู่ห่างจากห้องปรุงยาในระยะไม่ถึง3 ก้าวพร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มใบหน้า ตรงนี้คือห้องปรุงยางั้นหรือข้าไม่รู้นี่นา นึกว่าเป็นห้องครัวดูความจำข้าสิช่างแย่เสียจริงเมื่อเห็นกู้เย่เดินออกมา หลิวซื่อก็แสดงสีหน้าประหม่าและรีบอธิบายแต่คำอธิบายที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ของนางไม่เพียงพอที่จะให้คนเชื่อ มีธุระอะไรหากไม่มีที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้า นางกับคนที่นี่นับว่าแตกหักกันไปแล้วยังอุตส่าห์มาที่นี่อีกช่างหน้าด้านเสียจริง คนอย่างหลิวซื่อถ้าไม่มีผลประโยชน์ก็คงไม่ตื่นเช้าการที่นางมาที่นี่ต้องมีวัตถุประสงค์แน่นอน หลิวซื่อคงรอยยิ้มบนใบหน้าเอาไว้ไม่ค่อยได้แล้วกล้ามเนื้อบนใบหน้าของนางกระตุกหลายครั้งพยายามฝืนยิ้มอย่างแข็งทื่อออกมาพร้อมกับพูดว่า ยายเด็กนี่ดูเจ้าพูดเข้าสิทั้งๆที่พวกเราล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันแท้ๆครอบครัวเดียวกันแซ่เดียวกัน มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นถึงเพียงนี้ใจจืดใจดำใส่กันขนาดนี้จะทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะเอาได้นะ หัวเราะเยาะหลิวซื่อคนอย่างเจ้ายังกลัวถูกหัวเราะเยาะอยู่อีกหรือกู้เย่ขมวดคิ้วก่อนจะกระชากเสียงอย่างอดใจไม่ไหวถ้ามีธุระก็รีบพูดไม่ต้องพูดไร้สาระเยอะถึงเพียงนี้ หลิวซื่อกัดฟันและหายใจเข้าลึกๆเพื่อไม่ให้สบถคำด่าออกมา นางพูดอย่างเคร่งขรึมว่าเมื่อวานพ่อของเจ้ากลับมาจากเมืองซื้อเนื้อมาหลายชั่ง เขารู้ว่าเจ้าและพี่ชายเจ้าชอบกินเนื้อจึงให้ข้าเอามาให้ชิ้นหนึ่งขณะที่พูด นางก็เปิดผ้าที่คลุมอยู่บนตะกร้าออกเผยให้เห็นถึงเนื้อที่เจือลายไขมันทั้งชิ้นอยู่ด้านใน ถึงแม้กู้เย่จะอยากกินเนื้อติดมันแต่นางก็ไม่ชอบกินเนื้อมันล้วนถึงขนาดนี้เนื้อประเภทนี้บ้านนางมักจะนำมาใช้เจียวเป็นน้ำมัน ส่วนน้ำมันที่เหลือจะนำมาห่อซาลาเปา แต่วันนี้คนขี้งกกลับยอมแบ่งของมาให้ จึงทำให้นางแปลกใจมากดูเหมือนว่าหลิวซื่อผู้นี้จะมีแผนการอยู่ในใจไม่น้อย ไม่เป็นไร เจ้าเก็บไว้ให้เสี่ยวจ้วงกินเถอะเขาจะได้ไม่ต้องมาขอกินขอดื่มที่บ้านข้าเป็นประจำบ้านสกุลกู้มีอาหารที่ดีเสมอมา หลังจากที่มีผู้ป่วยทั้งสองคนอย่างหลิงเจเหวียนและกงหลีซังมาที่บ้านคุณภาพอาหารก็เพิ่มขึ้นอีกระดับเจ้าสองคนนั้นเลือกกินมากลูกน้องที่พวกเขาพามาด้วยนั้นทั้งขึ้นเขาล่าสัตว์เอ่ย ทั้งถูกสั่งให้ออกไปซื้อวัตถุดิบเอ่ยเอาเป็นว่ากับข้าวบนโต๊ะอาหารของบ้านสกุลกู้ไม่เคยขาด อีกทั้งยังหลากหลายเป็นอย่างมาก หลิวซื่ออิจฉาอาหารของบ้านสกุลกู้ส่วนตนก็ไม่กล้าแบกหน้าด้านๆมาขอกินด้วยจึงส่งลูกชายอย่างเสี่ยวจ้วงมาที่หน้าบ้านสกุลกู้ทุกวัน นางคิดว่าถึงอย่างไรเสี่ยวจ้วงและกู้หมิงกู้เยี่ยก็มีพ่อคนเดียวกันคนเป็นพี่ชายพี่สาวคงไม่ยอมไม่ให้เขากินหรอก เจ้าหนูอายุเพียง5 ปีกลับรู้จักดูสีหน้าคนแล้วรู้ว่ากู้เยี่ยเป็นใหญ่ในครอบครัวนี้จึงไม่กล้าทำให้นางอารมณ์เสียทุกวันคอยพูดคำหวานอย่างพี่สาวจ๊ะ พี่สาวจ๋าบ้านสกุลกู้ก็ไม่ได้ให้เขากินแค่คำเดียวทุกครั้งที่เขามาก็จะเอากับข้าวให้เต็มถ้วยให้เขากินอย่างเต็มที่รูปร่างของเสี่ยวจ้วงช่วงนี้ราวกับถูกเป่าลมจนใกล้จะกลายเป็นลูกโป่งแล้ว มีบางช่วงที่หลิวซื่อพาเขามาส่งทุกเช้าพอตกดึกค่อยรับกลับลูกชายกินอย่างอิ่มหนำสำราญทุกมื้ออีกทั้งนางยังไม่ต้องออกเงินนางคงอิ่มเอมใจมากสินะ หลังจากนั้นกู้ลี่เอ๋อทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วจึงเล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อของนางฟังหลังจากที่กู้โม่ไปคุยกับกู้เฉียวเสี่ยวจ้วงจึงถูกส่งมาน้อยลงกู้เย่ได้ยินมาว่าหลิวซื่อถูกกู้เฉียวดุชุดใหญ่เพราะเรื่องนี้ ในตอนนี้เมื่อกู้เย่จงใจพูดปมด้วยของคนอื่นออกมาทันใดนั้นหลิวซื่อก็ชักสีหน้างองำนางดึงตะกร้ากลับอย่างแรงและคลุมผ้าคืน พร้อมกับพูดอย่างเย็นชาว่าเสี่ยวจ้วงเป็นน้องชายของพวกเจ้านะกินกับข้าวของพวกเจ้าไม่กี่คำจะเป็นอะไรไป อ้อกข้ารู้แล้ว หลิวซื่อมองไปที่หลิงเจวียเฉินที่อยู่ด้านหลังกู้เย่คุณชายผู้นี้ไม่เพียงแต่หน้าตาหล่อเหลาจนชวนตะลึงเท่านั้น ดูก็รู้ว่าหน่วยก้านดีมีความสามารถยิ่งดูเสื้อผ้าเครื่องประดับของเขาก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่ามีฐานะที่สูงศักดิ์เป็นคุณชายเศรษฐีร่ำรวยนางเม้มปากแล้วพูดว่า ตอนนี้เจ้าไปเกาะคนมีฐานะแล้วได้ใจคุณชายตระกูลใหญ่ จึงไม่เห็นพ่อแม่พี่น้องของตนอยู่ในสายตาใช่ไหมเจ้าไม่คิดบ้างหรือว่า เจ้าเป็นแค่หญิงบ้านนอกคนหนึ่งคุณชายอย่างเขาจะชอบเจ้าจริงได้อย่างไรคนเขาก็แค่เล่นสนุกด้วยเท่านั้นจะขอเจ้าแต่งงานจริงๆได้หรือ ต่างชนชั้นต่างฐานะกันถึงเพียงนี้ต่อให้แต่งเข้าไปเป็นเมียน้อยข้าว่าเจ้าก็ยังไม่คู่ควรด้วยซ้ำในฐานะคนเป็นแม่อย่างข้าข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้นะ ผู้หญิงต้องรู้จักรักตัวเองเมื่อถึงเวลารองเท้าขาดที่คนอื่นทิ้งเอาไว้หลังเล่นเสร็จดูซิว่าจะมีใครมาเอาอีกไว้ ขณะที่หลิวซื่อกำลังสาดคำพูดอย่างสนุกสนานทันใดนั้นก็รู้สึกเจ็บปากอย่างรุนแรงนางปิดปากเอาไว้แล้วคายฟันสองซี่ออกมาจากปาก ใครขว้างหินใส่ข้าแน่จริงก็ออกมาฟันหน้าของนางถูกก้อนหินกระแทกจนหลุดออกมาสองซี่จนลมไหลเข้าปากได้สีหน้านางดูมึนงงช่างน่าตลกเสียจริง